เหมือนน้องแล้วมันเก่งเท่าน้องหรือเปล่า ยิ้มหวานโชว์หน่อย ว้าวชู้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 ยังไง เก่ง อร่อยไหม
มันจำหน้าเลย
ฮะ
แม่จ๋าเหนื่อยไหมจ๊ะแม่เหนื่อยไหม ตอนแบบ
เลี้ยงลูกตอนแบบเบาะ ลูกนอนเมาะ
หลับสนิทแม่ชิดใกล้ลูกพูดได้ออดอ้อนขออะไรแม่เมตตา
หลับ แม่
ให้เราต้องการลูก
ลูกซุกซน
แม่อดทนเฝ้าเลี้ยงมา
ด้วย
ดวงจิต
ในอุรา ที่กล้าหาญ ด้วยความรักในดวงใจ ที่เบิกบาน เพื่อหวัง
ให้ลูกหลาน
เป็นคนดี บัดนี้ลูกรู้แน่ ว่าแม่รัก
ลูก
ลูก ตั้งจิตใจ ให้สมที่ แม่รัก
แม่หวัง
แม่ปราณี ลูกขอ
ลงตรงนี้
ที่ค่ะกราบลง กราบลง อ่าพูดพร้อมกันค่ะ หนู
หนูแม่รัก หนูรัก แม่รักแม่ค่ะ หนูรักแม่ค่ะ หนูรักแม่